สวัสดีครับทุกคน วันนี้ช่อง WhatGonnaDo ก่อนจะทำอะไร จะพาทุกคนไปเที่ยวชมเหมืองเกลือเก่าแก่ที่โรมาเนียนะครับ ซึ่งเป็นอายุกว่า100 ปี ปัจจุบันเนี่ยได้ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นสวนสนุกใต้ดินนะครับ โดยการเดินทางครั้งนี้เนี่ยจะตื่นเต้นและน่าประทับใจขนาดไหน เราไปติดตามชมกันได้เลยนะครับ โดยตัวเหมืองเกลือเนี่ยนะครับจะตั้งอยู่ในเมือง Turda ซึ่งเราจะต้องทำการเดินทางจากเมืองครูซนาโปกานะครับ โดยเราทำการนั่งรถมินิบัสของ Airlist นะครับ ซึ่งค่าใช้จ่ายเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 16 เลนะครับ นั่งรถระยะทางราวๆ 21 กิโลเมตร ใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะครับ เราก็จะถึงที่หมาย โดยระหว่างทางเนี่ยก็จะมีวิวเป็นเมืองนะครับ แล้วก็มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามนะครับ แต่เนื่องจากช่วงนี้มันเป็นช่วงที่มันเพิ่งออกจากฤดูหนาวนะครับ เข้าสู่ฤดูไม้ผลิ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นไม้ใบหญ้าเนี่ยก็จะยังไม่ค่อยมีความเขียวชอุ่มเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ให้ฟีลบรรยากาศของเมืองแถบยุโรปไปอีกแบบหนึ่ง ซึ่งเมื่อเรามาถึงนะครับ เราก็ต้องทำการซื้อตั๋วเข้า ซึ่งค่าตั๋วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 50 เลนะครับ หรือเท่ากับประมาณ 400 บาทไทย หลังจากนั้นเนี่ยพอเราได้ตั๋วแล้วนะครับ เราแวะซื้อของกินเล็กๆน้อยๆ กาแฟหรือขนมบางอย่างนะครับ จากนั้นเราก็สามารถเดินทางเข้าสู่อุโมงค์เพื่อไปสู่โลกใต้ดินนะครับ ณ เหมืองเกลือ Salina Turda กันครับ ซึ่งขณะที่เราเดินเข้าไปเนี่ยสองข้างทางของเราก็จะเป็นอุโมงค์ซึ่งเต็มไปด้วยเกลือเต็มไปหมดเลยนะครับ เนื่องจากว่า เกลือเนี่ยมันซึมเข้ามาจากดินรอบๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่แปลกตานะครับ ไม่ได้เห็นกันง่ายๆนะครับ ก็เดินเข้ามานะครับ ก็คิดว่าน่าจะประมาณ 200-300 เมตร จากทางปากทางเข้านะครับ ก็เราก็จะเข้ามาสู่อีกโซนหนึ่ง ซึ่งเป็นโซนที่ มีการจัดแสดงนะครับ พวกของเก่าหรือว่าของที่เขาใช้ในการทำการขุดเหมืองในสมัยก่อนนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเช่นกันว่าโอเคกำแพงเนี่ยมันก็จะมีลักษณะที่เป็นเกลือเกาะอยู่เต็มไปหมดอย่างนี้นะครับ เมื่อเดินเข้ามาเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นโซนที่เป็นโซนจัดแสดงนะครับ พวกรถรางหรือว่าโมเดลของ ตัวเหมืองเกลือนะครับ เมื่อก่อนเขาก็จะใช้ตัวขุดเจาะเป็น เครื่องขุดเจาะโดยใช้ม้าเป็นตัว ทำการขุดเจาะลงไปนะครับ โดยในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นตัว เครื่องขุดเจาะนะครับ ซึ่งตัวเครื่องขุดเจาะเนี้ยก็คือถูกใช้มาตั้งแต่ปี 1932 นะครับ ก็เกือบ 90 ปีที่แล้ว ซึ่งณตรงเนี้ยเขาก็จะใช้ม้านะครับ เป็นตัวผูกแล้วก็เดินขุดดินลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อเจาะลงไปเอาเกลือข้างล่างขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะไปโซนต่อไปซึ่งเป็นโซนของสวนสนุกนะครับ โดยเราก็ต้องทำการลงลิฟต์ลงไปอีกนะครับ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยเขาก็จะมีการจัดแสดงอุปกรณ์นะครับที่ใช้ในการขุดเจาะเหมืองเมื่อก่อนนะครับ จากนั้นเราก็ทำการเดินลงบันไดลงไปนะครับ 1 ชั้น โดยบันไดที่นี่เนี่ยก็จะค่อนข้างเล็กแล้วก็แคบนะครับ ถ้าใครมาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึง นี่นะครับก็คือลิฟต์ที่เราจะใช้เพื่อลงไปที่สวนสนุกข้างล่างนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องเดินไปต่อคิวข้างหน้านะครับ ว่าตรงนี้เราก็มาแวะนิดนึง ก็คือถ้าเรามองจากชั้นตรงนี้ลงไปเนี่ย เราจะเห็นตัวสวนสนุกที่อยู่ด้านล่างนะครับ ซึ่งจุดเนี้ยจะเป็นจุดสำหรับการล่องเรือนะครับ ล่องเรือในทะเลสาบที่อยู่ใต้ดินลึกลงไป 120 เมตรนะครับ ซึ่งในวันที่เราเดินทางมาที่เหมืองเนี่ยก็เป็นวันอาทิตย์นะครับ เราเดินทางมาถึงช่วงประมาณ 11 โมงนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็จะเห็นได้ว่าคนเนี่ยก็ยังไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่ ดังนั้นก็แนะนำว่าถ้ามาช่วงเช้าได้ก็จะดีนะครับ โดยเราก็จะทำการลงลิฟต์ไปนะครับ โดยลิฟต์เนี่ยเขาจะให้ขึ้นได้ทีละ7คนนะครับ ก็ต้องทยอยทยอยกันลงไป เดี๋ยวเรามารับชมบรรยากาศนะครับ ขณะที่เรากำลังลงลิฟต์ลงไปที่สวนสนุกข้างล่างกันนะครับ โดยจุดที่เราจะลงไปก่อนเนี่ยเป็นจุดของการพายเรือนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้อง ลงไปที่ชั้นล่าง โดยรอบนี้เนี่ยเราตัดสินใจที่จะเดินลงไปนะครับ เพราะว่าตัวลิฟต์เนี่ยมันรับคนได้ทีละ3คนเท่านั้น ซึ่ง เราไม่อยากรอนะครับ เราก็ทำการเดินลงมาเลยนะครับ ด้วยความมั่นใจ ก็เดินลงมาประมาณ 5 นาทีนะครับ ก็จะลงมาถึงส่วนของ ชั้นล่างสุดนะครับของตัวเหมือง โดยเป้าหมายถัดไปของเรานะครับ ก็คือการไปพายเรือในทะเลสาบใต้ดินนะครับ โดยค่าเช่าเรือเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30 เลหรือประมาณ 240 บาท โดยให้เวลาในการพายเนี่ยประมาณ 40 นาทีนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ ว่าบรรยากาศในการนั่งเรือในทะเลสาบใต้ดินนะครับ จะมีความสวยงามน่าประทับใจขนาดไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับทุกคน เหมือนหลุดไปอีกโลกหนึ่งเลยใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยเราก็จะทำการเดินขึ้นไปที่ลิฟต์นะครับ เพื่อขึ้นไป เล่นเครื่องเล่นในส่วนของโซนข้างบนนะครับ นี่นะฮะ ในส่วนนี้ก็จะมีแกลเลอรี่รูปภาพนะครับ มีมินิกอล์ฟนะครับ โดยบรรยากาศรอบๆนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวนะครับ มากมาย มี ครอบครัวมาเที่ยวร่วมกันนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมาก โดยเป้าหมายต่อไปของเรานะครับ ก็คือการไปขึ้นชิงช้าสวรรค์ฮะ โดยเราก็ต้องมาซื้อตั๋วที่แคชเชียร์ก่อนนะครับ ซึ่งค่าขึ้นตัว Ferris Wheel เนี่ย ก็จะอยู่ที่ 15 เลต่อคนนะครับ หรือประมาณ 120 บาทต่อคนเท่านั้นเอง ตอนนี้นะครับพนักงานก็จะมาเปิดให้เราขึ้นไปบนชิงช้าสวรรค์นะครับ โดยชิงช้าสวรรค์เนี่ยก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ เราไปกัน 6 คนก็สามารถขึ้นไปนั่งได้พอดีนะครับ ในส่วนพื้นที่ข้างบนเนี่ยครับเราก็จะเห็นเป็นลักษณะของเกลือที่ย้อยลงมาจากเพดานนะครับ มีความสวยงามอย่างมากเลยครับ ในส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ แน่นอนเลยของฝากนะครับ ที่นี่เนี่ยมีของฝากหลากหลายมาก มีความน่ารักมากนะครับ แล้วก็ราคาก็มีตั้งแต่ถูกไปจนถึงแพงนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกซื้อกันได้เลย ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นบรรยากาศที่เรากำลังขึ้นลิฟต์กลับขึ้นไปนะครับ เรากำลังจะกลับสู่โลกของเราแล้วนะตอนนี้เราเหมือนมาอยู่ที่ต่างโลกเลยนะครับ รู้สึกว่ามีความน่าตื่นตาตื่นใจอย่างมากเลยครับ โดยระหว่างทางที่เราจะเดินออกไปนะครับ ก็มีของน่าสนใจมากมายนะครับ อย่างเช่นตัวหินก้อนนี้เนาะมันเป็นเหมือนหินเป็นเกลือหรืออะไรสักอย่างนะครับ ที่มีความใสเหมือนแก้วเลย ส่วนตรงนี้ก็เป็นแผนที่ของเมืองนะครับ จริงๆแล้วเขาก็จะแจกให้เราตอนที่เราเดินเข้ามานี่แหละครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนสำหรับทริปเหมืองเกลือ Salina Turda นะครับ ที่เมือง Turda ประเทศโรมาเนียนะครับ ก็ทริปนี้นะครับก็เป็นทริปแรกนะครับที่เราทำที่นี่นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ